วันนี้คุณแม่จะมาทำไข่เจียวให้โชว์นะคะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณแม่ตั้งกระทะไว้ก่อนนะคะ
อันนี้ก็เจียวไข่ไปก่อนค่ะ
วันนี้ก็เจียวไข่ไปก่อนค่ะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ
รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ เป็นน้ำมันเดือดแล้วยังอ่ะ
ยังค่ะ พูดสิ
อ่า
อุ้ยเบาๆ
คุณไม่ และอะไรอีกคะ ตรงนี้
เหรอ ไว้เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูตอนทอดเสร็จนะคะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวค่อยมาดูตอนทอดเสร็จนะคะ
แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะไข่เจียวของคุณเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวมากินกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะไข่เจียวของคุณเสร็จแล้วนะคะน่าทำไหมคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูกัน เลย จากนั้นนะคุณแม่เป่าให้แล้วนะ
เป่าก่อนเป่าก่อน โอเค อืมรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยค่ะ
ร้อนไหมเดี๋ยว โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
โอเคค่ะก็เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
เฟอร์นี่ทานข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย
นี่ทำข้าวก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ